สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันปีใหม่นะคะ เราก็เลยจะพามากราบไหว้ขอพรนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นออกกำลังกายรับปีใหม่นะคะ นี่นะคะ เราจะพาทุกคนมาไหว้ พระปทุมวรราชสิริสุริยวงศ์นะคะ เจ้าคำผงค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็เราก็จะพาไปชม เทียนนะคะ แห่งกลางเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตอนนี้ก็คือแดดร้อนมากเลยนะคะ เป็นเดือนมกราที่ไม่หนาวเลยนะคะ ร้อนมากค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งศรีเมืองนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ทุ่งศรีเมือง คือเขามี เครื่องออกกำลังกาย มีกิจกรรมเต้นแอโรบิกนะคะ แล้วก็ มีแบบ วิ่ง เล่นบาส หลายๆอย่างนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีสถานที่กราบไหว้ขอพรนะคะ นี่ค่ะตรงนี้เป็นเทียนเลยสวยมาก เทียนใหญ่ นี่แหละค่ะวันปีใหม่ ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่า เรา ไม่ค่อยได้สะดวกเดินทางไปไหนหรือว่าไปฉลองที่ไหนนะคะ ก็เลยแบบ ออกมาหา อะไรทำดีกว่านอนอยู่บ้านนะคะวันปีใหม่ ออกมาเดินรับลมชมวิวนะคะ ร้อนมากค่ะ นี่ค่ะ ดูรอบๆได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะคะ เป็นป้าย ตรงนี้ก็เป็นตา รสิทธิ์นะคะ ตรงนั้นก็จะมีรูปพระราชินีนะคะ นี่ค่ะพระราชินี ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันปีใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ